ขอบคุณมากครับ พี่อีทนะครับ เอ็ม ซี อัจฉริยะมาจากจังหวัดเพชรบุรีตบมือให้ดังๆหน่อยครับ เอาละครับเมื่อกี้นี้ คุณประกาศสิทธิ์เป็นไงบ้าง แค่นี้เองเหรอ ก็ตบมือให้ดังๆหน่อยครับ ผมชอบนิทานของพี่อีทมากนะครับมาเจอตอนหลังนะครับเขาสรุปสรุปเขาพูดเขาเขาพูดเรื่องอะไรเนี่ย โอเคเขาพูดเรื่องอย่าเถียงครับไลน์ใช่ไหมแต่อย่ารู้มากให้อย่าเถียงอย่าถามทำตามลูกเดียวนะครับโอเคครับใครมีบัตรนี้แล้วจะมือแล้วบ้าง ขอมือหน่อยสูงสูงยืนขึ้นได้ไหมยืนขึ้น อ่าตบมือดังๆหน่อยได้ไหมครับสุดยอดมากโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ในห้องนี้ใครต้องการที่จะ ประสบความเป็นจริงๆในงานเอสเจบ้างของมือหน่อย ตบมือดังๆได้ไหมครับ ครับเห็นน้องหน้าใหม่ๆมาหลายคนเลย เอาละครับถ้าต้องการประสบความสำเร็จ อย่าเถียงอย่าถามทำตามลูกเดียว นะฮะอย่าไปเถียงนี่ต้องโดนตัดไข่ทิ้งนะ โอเค เอาละครับวิธีการ หนึ่งที่ทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายมากๆก็คือการเคลื่อนคนถูกไหมครับเราพูดกันเยอะแยะมากมายที่เป็น ทฤษฎีสู่ความสำเร็จของงาน Network Builder ไม่ใช่ Salesman ถ้า Salesman เรื่องนี้ไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ถ้าต้องการเป็น Network Builder ต้องการสร้าง Big Organization คุณต้องสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเรื่องของการเคลื่อนคน หนึ่งในกระบวนการการเคลื่อนคนเราเคลื่อนคนเพื่ออะไรครับ เพื่ออะไรครับ ให้ตอบได้ เราเคลื่อนคนเพื่ออะไร เพื่อให้เขาเข้าไปสู่บรรยากาศของความสำเร็จใช่ไหมครับเพราะเราต้องการอะไรครับ เมื่อคนคนหนึ่งถูกเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของความสำเร็จ เขาก็จะเปลี่ยนทัศนคติ เพราะเรื่องของการเปลี่ยนทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญมากแต่เป็นสิ่งยากมาก ที่คุณจะเปลี่ยนทัศนคติใครบางคนจริงหรือไม่ แต่เราสามารถทำได้ง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปาก ถ้าคุณพาเขาอยู่ในบรรยากาศของความสำเร็จ ซึ่งบรรยากาศเหล่านี้คุณสร้างเองไม่ได้อยู่แล้วครับ ยิ่งประวัติคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเลี้ยงเพื่อนเลย นะครับอย่างนี้ยิ่งไม่น่าจะมีภาพของความสำเร็จสักเท่าไหร่ ยิ่งต้องใช้บรรยากาศของงานช่วย มากขึ้น เพราะนี่เป็นกลยุทธ์หลักในการที่คุณจะสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้สำคัญไหม สำคัญแน่นอน แต่ในโลกนี้มีของฟรีไหมครับ ผมชอบ คำพูดของดาวไลน์ของท่านหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่ผมน่ารักมากท่านบอกว่า ของที่แพงที่สุดในโลกก็คือของฟรี พวกผมประทับใจคำนี้มากตบมือหน่อยนะพี่อภิชานั่งหน้าเลยนะโอ้โหครับ ผมลงพูดตลอดของที่แพงที่สุดในโลกก็คือของฟรี เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ ในเมื่อเราต้องการความสำเร็จเราต้องแลกจริงไหมครับ บรรยากาศ ของความสำเร็จซึ่งมันมีผลกับเรามากๆเป็นความสำคัญมากเนี่ยเราก็ต้องแลกมันจริงไหมครับ แลกมันด้วยการ ซื้อบัตรเข้าไปใช่ไหมครับเพราะมันไม่มีของฟรี มองให้ดีๆเอ๊ะถ้าบรรยากาศความสำเร็จที่มันสร้างเงินให้เราได้เป็นหมื่นเป็นแสนนั้นเราซื้อได้นี่ขอซื้อก่อนคนแรกเลย จริงไหม เท่ากับเราซื้อความสำเร็จได้นี่หว่า จริงไหมครับ จริงไหม นี่แหละครับเพราะฉะนั้น จึงสำคัญมากครับแล้วหนึ่งในบรรยากาศของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดตื่นเต้นที่สุดมีผลต่อการเปลี่ยนทัศนคติมากที่สุดก็คืองาน SBC ในมือผม แต่แน่นอน ถึงแม้จะลงทุนแลกมาด้วยเงิน เงินของท่านทุกบาททุกสตางค์จะคุ้มค่าที่สุดถ้าแลกกับ เอสเนเจอร์ น้อยกว่าให้ได้อย่างไร และนี่คือทฤษฎีของคุณสนั่นอังอุบลกุลเพราะฉะนั้นคนที่ไปบัตร SBC ไปงาน SBC สรุปนะครับเราตอนแรกตั้งใจจะเปลี่ยนโรงแรม หรูเลย ซึ่ง ambassador นี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับเราจะเปลี่ยนโรงแรมหรูเลย แต่ต้องเป็นวันที่สิบเก้าและยี่สิบ อาทิตย์กับจันทร์ ได้ไหม ได้ไหม มีผลไหม คิดว่ามีผลไหม ก็เลยคิดไปคิดมาเราเลยตกลงยอม ให้โรงแรมมัน เป็น เป็น ambassador เหมือนเดิม เพื่อต้องการให้วันที่เหมือนเดิมแต่เพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไป นะครับแน่นอนครับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วคือ คุณจะได้รับการตรวจเลือดอย่างละเอียด ถึงระดับตรวจเอนไซม์ หัวหนึ่งเกือบ สองพัน บาทคุณยอดชายเช่าเครื่องตรวจห้าเครื่อง มูลค่าเกือบ สองแสน มีเจ้าหน้าที่พร้อม รับตรวจเลือดทุกท่านที่มีบัตรนี้ฟรี พูดแค่ตรวจเลือดก็คุ้มค่าบัตรแล้ว คุ้มค่าบัตรแล้วยังไม่ลงที่พักห้องละสองคนติดวิวทะเล ลงมาเล่นสระว่ายน้ำห้าสระติดแม่นติดหาดส่วนตัว มันมีสวนนกมีฟิตเนสทุกอย่างครบ อาหารสามมื้อเต็มพิกัด หัวหนึ่งเกือบ สองพัน บาทค่าห้อง แล้วยังเพิ่มเติมพิเศษ เพราะเราเชื่อว่านักธุรกิจของเรามีความสามารถส่วนตัวเยอะจริงไหมครับ เราเชื่อว่านักธุรกิจของเราเนี่ยมีความสามารถส่วนตัวเยอะวันนี้ช่วงนี้เขาคิด talent กัน เราเลยมี เอสเนเจอร์ Talent ดีไหม อ่า นักธุรกิจของเราใครมีความสามารถอะไรก็ตามแต่นะครับรับประกวด เอสเนเจอร์ Talent เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท ห้า ห้ารายการ รางวัลที่หนึ่ง สองหมื่น บาท รางวัลที่สอง หนึ่งหมื่น บาท ไล่ลงไปเรื่อยๆห้าทีมใครมีเซตมีทีมจะทีมจะเดียวจับคู่จับเซตกัน ส่งเข้าประกวดได้ดีไหมเนี่ยโอ้โหสนุกมากเลยนะครับ รางวัลสุดท้าย สามพัน บาทเนี่ยก็ได้เข้าบัตรฟรีแล้วผมว่ามันสนุกอ่ะแล้วจะได้แจ้งเกิดเป็นนะเนี่ยโอเคครับ ผมว่ามันสนุกมากเลยงานนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะ ที่พักอย่างดีติดทะเลสระว่ายน้ำเลิศอาหารน้ำจิ้ม ไก่ย่างก็คือ บรรยากาศทั้งหมดที่คุณจะได้รับเข้าไปจริงไหมครับกลับมาฮอตอยู่เดือนนึงออกไปคอนเสิร์ตมาสิบ เอสคาเกิดไหม ที่สำคัญมันใช้เปิดใจ prospect ของคุณ ไม่ว่าจะหินมาจากไหน ไม่ว่าจะปริญญาโทจากสถาบันไหนไม่ว่าจะปริญญาเอกสามสี่ใบพามางานนี้ รอดยาก รอดยาก ครั้งนี้ครั้งแรก ครั้งแรกมันต้องดีที่สุด เพราะเราไม่ใช่มือใหม่ เราจาก SBC มาหกครั้งแล้วเอ้ยโทษที เอส บี เอ็ม มาหกครั้งแล้ว SBC ครั้งแรกมันต้องเลิศอลังการ ไว้ใจทีมงานได้จริงไหม คุณอ๊อฟยอดชายเก่งไหมครับคุณอ๊อฟเอ่อสมคิดเก่งไหมครับคุณยอดชายเก่งไหมครับคุณเชื่อมือเพราะนั้นหน้าที่ของคุณบริษัททำหน้าที่ของเขาเต็มที่คือสร้างเครื่องมือที่ดีที่สุดเพื่อช่วยคุณผ่อนแรง เพราะเราก็ทำหน้าที่ของเรา คือไปกว้านผู้คนเข้ามาในงานนี้จริงไหม ถูกไหมครับ ฝึกฝนวิธีการเชิญชวนคนเข้างานนี้ อย่างที่บอกไปเรามี Advantage ให้ทั้งหลายอย่างจริงไหมครับที่พัก อาหารบรรยากาศตรวจเลือดแถมยังมี talent พิเศษอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้โอ้ไม่อยากจะบรรยายว่ามันสนุกขนาดไหนเป็นงานในครอบครัวเราเองคุณจะปะทะกับนักธุรกิจต่างชาติทีมงานจากพม่าทีมงานจากคัมโบเดียทีมงานจากลาวทีมงานจากมาเลเซียมาหลายประเทศถ่ายรูปร่วมกันจะรู้ว่านี่เป็น international business พันธุ์แท้ คุณจะใกล้ชิดท่านประธานก็ไปถ่ายรูปกับท่านได้ ใกล้ชิดคุณบัญชาและผู้บริหารไปถ่ายรูปได้ ใกล้ชิดธุรกิจใหญ่ที่คุณในดวงใจไปถ่ายรูปได้พวกนี้มันมีมูลค่าหมดนะครับไปช่วยสร้างเพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จนะครับลงทุน นะครับเคลื่อนบัตรนี้ไปสู่ผู้หวังท่านและตัวท่านเอง ใครไปแล้วไม่ประทับใจมาคืนกับผมสองเท่า จ่ายคืนให้ รับประกันแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับงานนี้ใช้บัตรนี้ให้เป็นประโยชน์ บริษัทเล็กๆเขาทำนี้ไม่ได้นะครับ ไม่มีความสามารถในการทำ บริษัทใหญ่ๆจะทำแบบนี้ได้ และเราเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำแบบนี้ให้คนได้ วันนี้มีบริษัทเครือข่ายเกิดใหม่มากมายเหลือเกิน ทำไมถึงเกิดใหม่รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ เพราะตลาดมันใหญ่มาก ตลาดมันห้าหกหมื่นล้านใหญ่มาก คนก็เข้ามาแย่งกันแชร์ตลาดจริงไหมครับแต่บริษัทส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามาเพราะว่าหวังจะมาร่ำรวยในงานเครือข่ายจริงไหมครับประเภทมีเงินทุนอยู่นิดๆหน่อยๆห้าล้านสิบล้านมาทำแล้ว หรือเป็นประเภทไม่มีเงินทุนเลย จะซื้อมือเปล่าเข้ามาทำแล้ว ประเภทนี้น่ากลัวมาก เรื่องทำให้วงการเสียชื่อเสียงคนที่คนที่มีปัญหาคือนักธุรกิจที่เข้าไปบินเหมือนกับบินเข้ากองไฟ เยอะแยะไปหมดเลยงั้นคุณต้องใช้ความพิจารณาอย่างรอบคอบใช่ไหมครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันไม่มีใน เอสเนเจอร์ เราไม่ได้หวังความร่ำรวยเพราะเรารวยอยู่แล้ว แต่ ที่แน่ๆคือเราเป็นสมาชิกเนี่ย เราหวังได้เลยจริงไหมครับ อ่านี่คือนโยบายของบริษัทนั้นฝากไว้นะครับถ้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างจริงจังคุณออกไปซื้อบัตร SBC วันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคาเต็ม สองพันหนึ่งร้อย บาท วันนี้ซื้อราคาพิเศษ สองพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทวันเดิมครับสิบแปดและสิบเก้ามิถุนายนเหมือนเดิมเพราะว่าหลายคนลางานไปแล้วเราไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปตรงนี้นะครับมีทุกอย่างกลับมาให้เราอย่างเต็มที่ ไหนขอดูคนต้องการความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งครับ ตกเลยได้ไหมครับอ่าครับ จบแล้วไปซื้อบัตรก่อนกลับบ้าน คิดถึงใครซื้อไปขายก็ด้วยครับแล้วคุณจะค้นพบว่าคุณก็ สามารถเพิ่มองค์กรได้อย่างที่ผมทำกันครับสวัสดีครับ
Wish I could keep you much longer. I know you gotta go, cause you got things to do. Wish I could keep you much longer. Now you too busy for me, girl, like I was to you.